สวัสดีค่ะ ชื่อหยานะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มช.นะคะ มนุษยศาสตร์ปี 3 ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงครีมที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือนี่เลย Skinlita นะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ย เริ่มจากการที่แบบ คือมีปัญหาเรื่องกระอยู่แล้วนะคะ แล้วเพื่อนก็เลยแบบลองใช้ครีมตัวนี้ดูไหม เพราะแบบเพื่อนใช้แล้วมันก็ดี ก็เลย ลองใช้ดูนะคะ เอาของเพื่อนมาใช้ก่อนตอนแรกก็ รู้สึกว่าหลังจากใช้ไป 2 สัปดาห์เนี่ย ก็รู้สึกว่า กระเนี่ยนะคะบริเวณนี้เนี่ย จะลดลง มันเหมือนจะจางลงไปอะค่ะ เพราะมันก็จะน้อยลง ก็เลย รู้สึกว่ามันดีอะค่ะ แล้วก็ ปกติจะเป็นคนที่หน้าคล้ำแดดอะค่ะ เวลาเจอแดดนิดนึงก็จะ ดำละ ก็พอใช้ตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เลย อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆค่ะ รู้สึกว่าสุขภาพผิวหน้าเนี่ยดีขึ้น ไม่ค่อยแห้งแล้วตอนนี้ ก็ พูดไปอาจจะไม่เชื่อนะคะ ต้องลองซื้อมาใช้ดูค่ะ ว่า มันดีจริงๆ อย่างที่พูดหรือเปล่าค่ะ ยังไงก็ มาบอกต่อเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็ ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ฟัง